นะคะ ถ้าบอกผอ.ตั้งแต่แรกบอกว่าส่งโรงพยาบาลเสียค่าใช้จ่ายผอ.หรือว่าเขาจะกลัวเพราะเขาเคยโดนทำร้าย ผอ.จะคุยผอ.จะคุยถึงเรื่องที่พาน้อง แมว รีบไปหาหมอ3ตัว เพราะว่ามันเป็นเคสกรณีเร่งด่วน ขอประกาศว่าจริงๆแล้วอ่ะสำหรับกรณีแมวเราจะไม่ได้รับแมวทั่วไปนะคะ เนื่องด้วยว่าสาเหตุที่ไม่รับเนี่ย เพราะว่า พื้นที่ของเราก็มีมาก กับการที่รองรับน้องแมวที่มีอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้แมวที่คฤหาสน์ที่ผอ.เก็บมาระยะเวลา 20 ปีที่ผอ.ได้เก็บมาเนี่ยมันก็เป็นร้อยแล้วนะ ทั้งหมาทั้งแมว แล้วก็ยัง ที่ ของตาติ้งโหน่งตลกรักหมาที่ผอ.ต้องโอนให้วันละ 2,000 บาทช่วยเขาให้ได้น้องได้มีอาหารการกิน แล้วยัง ของพระอาจารย์หรืออีกหลายๆที่ที่ผอ.ดูแลร่วมเป็นพันนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ เห็นผอ.รับ9ตัวเนี้ยมันเป็นแมววิกฤตที่จะต้องเร่งช่วยเหลือด่วนที่ Watch Dog Thailand ได้ไป ช่วยน้องมา ตั้งแต่วันที่ 8 นะคะ แล้วก็เพิ่งนำมาส่งวันนี้วันที่ 15 วันที่ 15 ทับ 5 ปี 68 ซึ่งที่ผอ.ต้องรับเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคุยกับพี่เล็กพี่ใหญ่แล้วว่า บ้านเราก็ทั้งคนที่เราต้องดูแลทั้งแมวพื้นที่มันก็จะเริ่มแคบลง ก็จะไม่รับ แต่พอเห็นเหตุการณ์ที่ว่า น้องเนี่ยได้ถูกทำร้ายควักลูกตา โดนหักขา แล้วก็เหมือนลักษณะเอาไฟจี้ตัวแมวตัวเล็กๆเป็นแผล คือ จะรับเฉพาะวิกฤตแบบนี้เพราะสงสาร เพราะต้องเร่งช่วยเหลือหรือรักษาตัวเขาอะค่ะ ก็ได้เอามาหาหมอ 3 ตัวก่อนเบื้องต้น เพราะว่าตาเขาถูกควัก แล้วก็อีกตัวหนึ่งหักขา เผื่อมีความหวังนะ ตัวน้อยที่โดนหักขาบิดไปเหมือนขาผิดรูปแบบ 2-3 ท่อนนะคะ แต่หมอบอกว่า ไม่สามารถรักษาได้แล้ว คือต้องปล่อย ฟื้นฟูร่างกายสภาพร่างกายของเขาก็เอากลับมาเลี้ยง ส่วนตัวเล็กๆที่ผอมแห้งเห็นแต่กระดูกหนังหุ้มกระดูกนั้นก็ผอ.ก็ซื้อนมแล้วก็ ได้ดำเนินการซื้ออาหารที่สำหรับแมวป่วย เพื่อแมวฟื้นตัวไปแล้วนะคะ อันนั้นคือจะฟื้นตัวเขาแต่ที่วิกฤตที่จะต้องนอนโรงพยาบาลจริงๆนะคะ คือตอนนี้มีอยู่1ตัวละ เมื่อกี้เอาไปส่ง แล้วหมอก็แอดมิดเรียบร้อยแล้วที่โดนควักลูกตา ส่วน ที่ควักลูกตาตัวสีดำอะค่ะ
เหมือนมันจะเห็นไหม
ไม่เห็นแล้วเพราะว่าลูกตามันหายไปหมดแล้วอะ
โอ้เหรอ แต่ว่าเห็นโผล่อยู่นะคะ
ทีเนี้ยค่ะอันเนี้ยคือมันคือหนังตาชั้นที่สามที่มันเอาออกไม่หมด
อ๋อ
เออหลักๆอะค่ะเดี๋ยววันเนี้ยมันจะต้องทำแผลเนาะขัดให้แล้วก็เดี๋ยวมันอาจจะต้องประเมินผ่าตัดอีกทีแหละก็คือเอาตรงหนังตาชั้นที่สามออกไม่งั้นมันจะเกิดการติดเชื้อแล้วมันอักเสบ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่เขาไม่มีโอกาส
แต่งั้นเรื่องการผ่าตัดเดี๋ยวรอดูก่อน
ไม่ อันนี้น้องไม่สามารถช่วยได้แล้ว ก็คือเหมือนกับตาเขาโดนควักจนแห้งจนบอดสนิทไปแล้วอะค่ะ ก็เอายาหยอดตามา อันนี้กลับบ้านมาได้2ตัว เพราะตัวที่ว่าขา โดนหักนั่นก็คือไม่สามารถเป็นปกติได้แล้วนะคะ แล้วก็เจ้ายักษ์ก็หมอบอกว่าจะกลับได้สิ้นเดือนใช่ไหมพี่บาง ประมาณสิ้นเดือนนะคะ ก็เท่ากับเจ้ายักษ์นี่รักษาเป็นเดือนนะคะ เป็นเดือนเลย เพราะว่าคงจะต้องให้น้องสนิทกับแผลที่ โดนแทงนะคะ แล้วก็ติดตามอาการ แต่เมื่อกี้ล่าสุดเจ้ายักษ์ก็แข็งแรงกินเก่ง นะ กินเก่ง 4-5 ถ้วยอะค่ะ 5กล่องของ อาหารเหลวเขาเรียกอาหารอะไรนะ อาหารเปียกที่ยังดีอะค่ะ กินเก่งมาก ส่วนน้องหมาน้องแมวประกาศว่าผอ.ไม่รับไม่ต้องติดต่อ ถ้าบังเกิดเลี้ยงเลี้ยงให้ดี แล้วใครที่จะ มอบหมามอบแมวให้ใครอ่ะต้องคิดให้ดี มันมีประเภทอย่างป้าคนที่หักขาแมว กับคนที่ควักลูกตาแมว เพื่อเอาไปรับบริจาคตั้งเพจรับบริจาคก่อนที่จะบริจาคเงินให้กับคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ต้องวิเคราะห์ให้ดีก่อนบริจาคต้องเช็คข้อมูลให้ดีก่อน มันจะเป็นช่องโหว่กับมิจฉาชีพที่หากินด้วยสัตว์เลี้ยงที่ไร้เดียงสาหรือก็ไม่ได้ไร้เดียงสาพูดไม่ถูก คือสัตว์เลี้ยงที่มันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันถูกเอามาทารุณน่ะ ไม่งั้นสำคัญที่สุดยายป้าคนที่หักน้องควักลูกตาน้องเห็นบอกว่าเที่ยวทัก ไปขอแมวที่คนอื่นไม่เลี้ยงแล้ว แล้วเอามาเลี้ยงดำเนินการหักขา ควักลูกตามันน่ากลัวมากนะคะสังคมนี้ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นอย่าลืมนะคะว่าเวรกรรมเนี่ยมี เวรกรรมนี่หนักด้วยสำหรับผู้ที่หากินกับหมากับแมวหรือพวกที่ หาผลประโยชน์กับสิ่งที่พูดไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจงเชื่อเรื่องกรรม การควักลูกตาการหักแขนหักขาตัวคุณก็จะไปชดใช้กรรมไม่ใช่ชาติปัจจุบันถึงอดีตชาติตายไปแล้วยังตกนรกไม่รู้กี่ขุม อย่ากระทำเด็ดขาดเราขอประกาศว่าเราจะรับเฉพาะแมวหมาวิกฤตช่วยน้องไม่รับเพิ่มนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ลูกเอ้ยดูควักนี่
หยิบ
อืม
เอ้ย
อยากได้ forceps อะขอดูหน่อย
โอ้ยลูกเขาควักยังมีลูกตาอยู่ในลูกตา
มันไม่ใช่ลูกตาค่ะ
มันเป็นอะไร
มันคือเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ
เนื้อเยื่อที่เขาควักใช่ไหมคะ
แป๊บนึงนะ
โอ้ยลูกเอ้ยดูหน่อยลูก น้อยก็รักษาหนูไม่ให้ทรมาน
น่าจะได้แล้ว
แล้วข้างนี้
แข็งแรง
ทำจิตใจทำด้วยอะไรนะควักลูกตาแมวไปรับบริจาคนะคะ
รับบริจาคเหรอ
เห็นว่า
แบบว่าเรียอะไรอะค่ะ
เนี่ยอะไรเงินตามเพจเนี่ยมันจะเป็นประสบการณ์ว่าคนที่จะบริจาคต้องคิดแล้ว
อ๋อ
อ่าใครอยากจะบริจาคไหมอะไรเงี้ย
คิดอีกต้องดู
โอเค เขาเอาออกไม่หมด
เข้าออกไม่หมด
ใช่ข้างนี้ก็เหลือ โอเค
ลูกเอ้ย
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเตรียมยาอะไรให้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวฉีดยาให้
อันนี้หนึ่งตัวแต่โดนควักตาสองตัว งับเบาๆเขาก็รู้ <laughs> ว่าช่วยเขา โอ้ยไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์เรานะจิตใจทำด้วย
ตอนที่หนูเข้าไปหนูก็ไม่คิดว่ามันจะโดนหมด นึกว่าจะช่วยได้บ้าง แต่ เขา
มันช้าไม่ได้นะเรื่อง
หนูว่าเขาโดนมานานแล้วอะกว่าเราจะตามหาตัวเขาเจอ
แล้วเราตามตัวเขาเจอ
เขาปิดเขามาตั้งแต่เด็กอะดูบิดไหมหัวดูบิด ตัดเล็บก่อนนะลูก
เขาก็ทำมานานแล้วนะคะ แต่เราไม่รู้หรอกว่าแมวตัวไหน ขามันแปลก
น่ะหมุนเหมือนจับบิด จับบิดอะ
ตอนที่หนูไปเห็นนะตัวเนี้ยน่าสงสารที่สุดเพราะว่าหนูเห็นเขาเดินแบบ
หรอ